สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เอฟ ซี รักข้ามโขงทุกท่านทุกคนนะครับ ให้อยู่ดีมีสุข ให้สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองนะครับ ให้ได้เมียลาวนะครับ สำหรับคนใดอยากได้เมียลาวก็ให้สมหวังในชีวิต อ่า สำหรับคนที่ตามหาเมียลาวมาทั้งปียังบ่สมหวังอยู่นะครับนะ ขอให้ท่านปีนี้ขอให้ท่านประสบความสำเร็จ ให้ได้เมียลาวอีหลีนะครับนะ แต่ว่ามันกะมีคลิปหลุดออกมา สำหรับคนอยากสร้างอยากแปลงกับสาวลาวนะครับ อยากเอาสาวลาวมาเป็นเมีย อ่า เพื่อที่สร้างครอบครัวก็ไปเจอแบบมีการเรียกค่าตง <laughs> คือผมเปิดคลิปมื้อเช้าแล้วครับ อ่า หัวหน้าคนนี้เพิ่นก็รักจริงหวังแต่งกับสาวลาวนะครับ เพิ่นอยากได้สาวลาวมาเป็นเมีย ก็แสวงหาไปเรื่อยๆนะครับ ก็ไปเจอสาวก็ขอเงินเดือนเท่านั้นเท่านี้ก็คือคลิปที่ผมปล่อยออกไปแล้วครับ ก็เลยมาเตือนสติกันบางคนนะครับ บางคน เขาขอเงินขอ support จากหนุ่มไทยอีหลีนะครับ อยากให้หนุ่มไทยเลี้ยงดู โดยสิบ่ได้เสียอีหยังเลยนะครับ หนุ่มไทยก็สิบ่ได้อีหยังเลย นอกจากโอนนะครับนะ อ่า เงินในโทรศัพท์ของท่านอยู่ในมือของท่าน อย่าสิฟ้าวไปโอนนะครับ โอนให้คิด ให้ชั่งใจซะก่อนนะครับ สำหรับหนุ่มไทยสูงวัยเฮาที่อยากได้เมียลาว เวลาโอนเงินโอนทองให้ได้คิดนิดนึงนะครับ อ่า จีบสาวก็ลงทุนจริงๆ ผมก็ ผมก็เว้าหลายๆคลิป แต่ว่ามันก็ลงทุนก็ มันก็ต้องเบิ่งนะครับนะ ขี้ถี่ก็บ่ได้เมียคือเขาว่านั่นล่ะ แต่ว่ามันก็ต้องเบิ่งนะครับ เพราะว่าสาวบางคนนะครับ บางคนนะครับ เขาเปิดใจหาคน support เรื่องเงินเรื่องทองอีหลีนะครับ บ่อยากได้สามีดอกนะครับ ขอแต่ว่ามีท่าน อ่า เอฟ ซี ท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ไปบอกไปคุยกับเขาก็ต้อง อ่า ตกลงกันก่อน สิคุยกับเขาก็คือในคลิปแหละครับ สิจ่ายเดือนเท่าใด สี่ร้อย ห้าร้อย หรือ สามพัน สี่พัน ถ้า สี่ร้อย ห้าร้อย นี่บ่ไหว อ่า บ่คุ้ม ค่าใช้จ่ายบ่พอ ถ้า สามสี่พัน ก็พอฟัง <laughs> ตามคลิปนั่นแหละครับนะ เพราะฉะนั้น อ่า หนุ่มไทยสูงวัยทั้งหลายที่หาเมียทั้งปีแล้ว ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บ่ทันได้อยู่กะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็หาต่อไป มันมีผู้จะได้คนไทยอยู่ ก็คือจังเป็นขามาผมไปรับมาจากมุกดาหารนะครับ เพิ่นก็กลับแล้วมื้อนี้นะครับนะ ก็มีความสุขดีนะครับ สำหรับหนุ่มไทยสาวลาวคู่นี้นะครับ ก็ในอนาคตก็จะไปหมั้นไปขอไปแต่งกันมื้อใดก็บ่รู้นะครับนะ เฮ็ดถูกต้องตามประเพณี เสียค่าใช้จ่ายนิดน้อยนะครับ ผูกคอต่อแขนจักหมื่นสองหมื่นก็มาอยู่นำกันได้แล้วนะครับนะ สำหรับคนรักจริงหวังแต่ง แต่คนรักมักจริงบ่หวังแต่งนี่ก็โอ้หนักใจนำอยู่หัวหน้า หัวหน้าคุยกับหลายๆคนก็โทรมาหาผมมาทั้งไลน์ทั้งเฟซ เฮฟวี่เอ้ยเฮ็ดจังใด โทรไปเขาก็รับแน่บ่รับแน่ พอรับก็มีแต่เรื่องเงินว่าซั่น <laughs> <laughs> พินิจพิจารณาเด้อหัวหน้าเอ้ยเรื่องเงินเรื่องคำมันหายากเศรษฐเศรษฐกิจยุคนี้นะครับนะ เพราะฉะนั้นผู้ใดมักสาวลาวกะเบิ่งครับ ว่าติดติดต่อจากคนที่เฮารู้จักนะครับนะจัง พวก หัวหน้าจำรัดหมู่เพิ่นนี่ไปเอาเมียสาวลาวเฮาก็ติดต่อญาติพี่น้องหมู่เมียสาวลาวมาจังซี่สิง่ายกว่าครับนะ ติดต่อเป็นโดมิโนจังซี่กันไปสิได้เมียสิได้เมียก็บ่น่าจะถูกหลอก เพิ่นบอกเพิ่นบอกผมตอนผมไปรับอยู่มุกดาหารนะ เพิ่นว่ามีสาวโสดอายุสิบเจ็ด สิบแปดหลายเด้ครับเด็กน้อย ที่เอากันมาอยู่กันบ่ได้ทิ่มกันนะครับนะบางคนก็มีลูกบางคนก็บ่มีลูก แต่ว่าเป็นแม่ฮ้าง ปีสองปีหรือสี่ห้าเดือนเอากันก็ทิ่มกันเลี้ยงกันบ่ไหวเด็กน้อยเอากันครับ กะการเงินการทองบ่พร้อม ก็เลยทิ่มหย่าฮ้างกันบ่อึด เฮาไปหาแบบนี้ดีกว่าครับนะ ทักทายหมู่หัวหน้าจำรัดก็ได้ที่เพิ่นไปเอาเมียคุณลุงวัยเจ็ดสิบปีก็ติดต่อผ่านเบิ่นบาทนี่ ไปจังซี่ดีกว่าครับมันจังสูตรนี่จังสิแน่นอนจังสิได้เมียนะครับ แต่งดองก็บ่หลายบ่เกินสี่ สี่ห้าหมื่น บ่ถึงสามหมื่นนะครับ อ่าถึงสิอายุสิบเจ็ด สิบแปดก็น่าจะบ่เกินสี่หมื่น เพราะว่าเป็นแม่ฮ้างน้อยเด้ครับบางคนก็มีลูกบางคนก็บ่มีลูกหลายเพราะว่าเพิ่นไปตระเวนแจกเครื่องแจกของเด้ มื้อนี้เพิ่นก็กลับแล้ว เอฟ ซี โทรมาบอกผมว่าฮอดมุกแล้ว ก็ได้เอาเสื้อผ้าชุดฝั่งไทยไปแจกคนยากคนจนในหมู่บ้านแถวละแวกนั่นล่ะ นั่นล่ะครับก็ติดต่อเพิ่นไปบัดสำหรับหนุ่มไทยอยากได้เมีย ก็ไปหาเบอร์โทรจังซั่นล่ะ ก็มาคุยมาล้มเอาบ่พอเดือนก็ขอไปหาไปขอเลยครับบ่มีปัญหา หาแบบนี้ดีกว่า บ่แม่นท่านที่ไปหา ขอไลน์ขอเฟซจาก YouTube สี่ห้าร้อยค่าน้ำมันแล้วก็ย่างสิ ถ้าจะคบกับหนูก็เดือนละเท่านั้นเท่านี้ต้องตกลงกันก่อนดูใจกันไปก่อนโอ้เบิดเท่านั้นละเฮาหน้าเอ้ยดูใจกันไปก่อนสักสามเดือนสี่เดือนก็โอ้แย่เลยแหละครับโอนทุกเดือนกันหนักคือกันเด้ นะครับมีการต่อรองบอกว่าจะได้สามสี่พันนี่ก็หนักนะครับนะ เพราะฉะนั้นก็นี่แหละครับ ให้เบิ่ง นะครับอย่าโอนไว้ บางคนว่าเอ้ยเฮฟวี่บอกว่าจีบสาวต้องลงทุนก็ลงทุนก็บ่ต้องโอนก็ขนาดนั้นนะครับนะ เพราะฉะนั้นรักข้ามโขงนี่ก็นี่แหละครับมีการเบาเตือนสติกันทุกมื้อนะครับ สำหรับคนที่ได้เป็นเมียเป็นสาวลาวก็ไปหาตามหมู่ตามพวก หาในรายการเปิดใจก็ได้ขันฟุกนะครับนะก็อาจจะมีคนมัก แต่ว่าก็ไปหาในรายการเปิดใจก็ยากนะครับผ่านแอดกันจังสันละคือเห็นนั่นครับนะสองเท่าผู้ยิ่งใหญ่ผู้หนึ่งผ่านแอดผู้หนึ่งไปด้วยตัวเองก็ สิสมหวังบ่ล่ะครับ ผมเห็นในคลิปก็ สองเท่าผู้ยิ่งใหญ่เข้าไปเสือพบสิงห์อ่ะ ไปเจอหมูเขียวตันอยู่น้ำเถียงนอกเถียงหน้าไปเข้าดาวกันนะ คนที่เคยเข้าไปหลายๆรอบหรือสิงเท่านี่ก็บ่มั่นใจเลยครับสาวก็ชั่งใจอยู่ด้วยตอนนี้ เห็นเขาสัมภาษณ์กันบ่ครับ สาวคนหนึ่งดูดูแลดูดูใจกันอยู่ไม่มั่นใจ ยังไม่แน่ใจบ่กล้าเข้ามากับหนุ่มไทยนะครับนะ ส่วนอีกคนหนึ่งพาแดดแต่เบิ่งสภา หงายเงิบ บ่มีทางที่สำเร็จ ไปได้แต่ความสนุกกับเสียเงินนะครับนะ อันว่าเว้าถึงจุดนี้มันฟังเสียผลประโยชน์ว่าเอ้ยบักนี่เอาแต่ อีหยังอ่ะมันแม่นความจริงเลยครับผมเว้าเนี่ยมันก็เห็นเห็นกันอยู่นะครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังก็เห็นนะครับที่คอมเมนต์เข้ามาบอกผมก็หลายแชร์เข้ามาก็หลายนะครับ เพราะฉะนั้นรักข้ามโขงกันดึงสติกันนิดนึงเอาเฉพาะคนไทยเฮา นะครับเขาที่เปิดใจก็เป็นเรื่องสวยเรื่องงาม เฮาก็เบิ่งซื่อๆนะครับนะ สาวออกมาเปิดใจก็มีแต่ผู้น่ารักมีแต่ผู้งาม เฮาก็เบิ่งนะครับ บางคนก็เขาไปคุยแหละเพื่อฟุก เพื่อเขาแต่งงานกับหนุ่มไทย แต่ว่ามันยากครับนะมันยากอีไผสิมาเอาผู้เฒ่าห้าสิบหกสิบ นะครับ มันยากอีหลีหัวหน้าถึงมีเงินมันก็ยาก เพราะฉะนั้นได้แค่โอนนะครับสูงวัยไทยนะ ว่าท่านผมที่เฮ็ดคอนเทนต์เปิดใจชาวลาวเปิดกระเป๋าหนุ่มไทยบ่ครับ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับ เพราะฉะนั้นก็เบิ่งนะครับนะ อ่าพอ อีกเรื่องนึงก็นี่แหละครับ หัวหน้าจำรัดกับทีมงานเพิ่นก็ไปส่งผู้สาวแล้ว เพราะว่าอยู่ได้แค่สองมื้อ สองคืนสามมื้อนะครับ หลังจากนั้นเพิ่นก็ไปขอไปแต่งกันนั่นแหละผู้ใดอยากไป ขอไปแต่งนำเพิ่นนั่นแหละถือโอกาสนั้นไปหาเมียเลยนะครับ พวกหัวหน้าเรวัตเพิ่นก็ จะไปส่งน้ำนั่งเพิ่นโทรหาผมเมื่อเช้า หัวหน้า เรวัตเพิ่นก็เป็นคนมีเงินนะครับมีรถรับส่งผมก็บ่คิดถึงเพิ่นเลยมือไปรับ เพิ่นก็โทรว่าน้อยใจอยู่กับว่าเฮ้ยบีคือบ่บอกเฮาเฮาสิไปส่งให้ว่าซั่นเพราะฉะนั้น ระวังเด้อหัวหน้าเอ้ยโอนเงินโอนทองที่ไปตกลง อ่าที่ไปตกลงคำมั่นสัญญาว่าดูแลเดือนละเท่าใด จะจ่ายหนูเดือนเท่าไหร่นี่อย่าหาทำนะหัวหน้ามันบ่แม่นทางเลยครับบ่แม่นสูตรนะครับ เฮากันดึงสติกันทุกมื้อนะครับ จากคลิปเอาฟังคลิปอีกเทื่อนึงครับนะ
โอ้ยก็บ่เป็นหยังก็คุยกันไปนั่นแหละเนาะถ้าว่าเจ้าดูแลข้อยได้มื้อใดก็เออโอเคสิเป็นหยัง เป็นหยังแต่ว่าถ้ามันดูแลกันได้เอ้า เจ้าส่งเงินให้ข้อยทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนก็ ก็บ่เป็นหยังก็ซ้ำข้อยอยากใช้เนาะ ก็ซ้ำ ข้อยใช้หั้นแหละ พาดเดือนหนึ่งอัน สี่ห้าร้อยนี่โอ้ย มันก็บ่เป็นตาติคันว่าเออ เดือนหนึ่งอันสามสี่พันซะเออ บางทีก็อันนั่นอยู่ เดือนหนึ่งสี่ห้าร้อยพันว่า มันก็บ่เป็นตาใช้ติส่ำนั้นเนาะ ก็คุยกันไปนี่แหล้วก็ดูใจกันไปนี่แหละ คันว่าให้มักปึ๊บอ้าว ก็มักก็เฮ็ดแนวใดเจ้าก็บ่เห็นข้อยข้อยก็บ่เห็นเจ้า ก็ลมกันไปลองเบิ่ง